ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เรามารีวิวนะตัวนี้เป็น power นะฮะ อ่า Storm Sound System อันนี้เป็นรุ่นหน้าลูกค้าสั่งประกอบนะรุ่นนี้ก็สั่งประกอบตั้งแต่หกร้อยวัตต์นะครับไปยันถึงหมื่นวัตต์เลยกันทีเดียวตัวนี้ประกอบ สามพัน วัตต์นะฮะ สามพัน วัตต์นี่ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นหม้อแปลงซีคอนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับหนึ่งลูกนะครับผมยี่สิบห้าแอมป์นะแล้วก็อ่าเฟสไบโพล่าสองข้างนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดตัวนะข้างละยี่สิบแปดตัวนะหรือว่า ถ้าเป็นคู่ก็ ยี่สิบแปดคู่ข้างละสิบสี่คู่ยี่สิบแปดตัวนะฮะสองข้างก็ห้าสิบหกตัวนะครับสำหรับไบโพล่านะครับผมแล้วก็ capacitor สี่ตัวนะครับหม้อแปลงนะแล้ววงจรเป็น bridge นะครับ broad bridge นะตัวนี้เป็น สามพัน full bridge นะตัวนี้สเปคขับสิบแปดนิ้วนะข้างละ สองถึงสาม ใบอิ่มๆนะครับผม ก็ ข้างละ สองถึงสาม ใบอิ่มๆนะ full bridge หมายถึงอะไร full bridge ก็คืออ่าเราทำวงจรมา bridge ออกแรงนะครับมันจะแรงกว่า เอ บี ธรรมดาก็จะสามารถขับเบสได้อิ่มแต่ไม่แนะนำให้ไปขับกลางแหลมนะเพราะว่าขาดหมดนะเพราะดอกกลางแหลมนะครับมันจะไม่รองรับนะฮะไฟที่ออกไปนะไฟออกไปเป็นร้อยโวลต์นะฮะออกจาก สายลำโพงอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะก็จะเสียบ jack phone ได้นะฮะเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ phone ได้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ขาออก speakon ได้อ่าเป็นแบบหมุนธรรมดาได้นะครับอ่าตรงนี้อาจจะเป็น parallel parallel หมายถึงอะไรนะครับผมเสียบข้างเดียว นะแต่ผมกดลงไปนะเสียงดังสองข้างนะครับ parallel ก็คือพ่วงจากข้างนี้มาข้างนี้โดยที่เราไม่ต้องต่อสายเยอะแบบเวลาเราไปเล่นแล้วมันมีปัญหานะครับเราก็เสียบข้างเดียวเราก็กด parallel parallel ก็คือไปด้วยกันนะครับ ไม่ได้เป็น mono อะไรนะครับก็ประมาณนี้ พัดลมสี่ตัวนอกในนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งประกอบนะ ก็หน้านี้จะเป็นหน้าสั่งประกอบเลยนะครับจะประกอบได้อ่า bridge เนี่ยจะได้ตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปนะสองอ่าสิบแปดข้างละสองก็ใช้ สองพัน สองพันสี่ร้อย สามพัน สามพันหกร้อย สี่พัน นะครับก็ไล่กันไปเลยตามงบนะอย่าง สองพัน ก็จะทำอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หรือว่า สองพันสี่ร้อย เราก็ทำอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อย่างตัวเนี้ย สามพัน วัตต์เราทำอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย หรือว่าใครจะเอา สี่พัน วัตต์ สี่พัน วัตต์หม้อแปลงจะสองลูกนะครับแล้วก็จะยาวกว่านี้นะ สี่พัน วัตต์เราก็ทำอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะแล้วก็มี ห้าพัน วัตต์ที่เราเพิ่งทำเสร็จไปก็ตัวนั้น สามหมื่น บาทนะครับสำหรับ ห้าพัน วัตต์ก็มีนะครับ สามหมื่น บาททำส่งไปแล้วนะครับประมาณนี้เลยความยาวลึกกล่องก็อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ ความยาวลึกกล่องหน้าสูงสี่นิ้วนะฮะ เนี่ยสองยูครึ่งนะฮะความสูงของกล่องนะครับประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้มาฟังเสียงไฟนะครับนี่ ตัวนี้เราอ่าทำเป็นแบบรุ่น bridge นะฮะวงจรแบบแรงๆเราก็จะใช้พัดลมแบบแรงนะอาจจะมีเสียงนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องระบายให้เร็ว bridge อ่ะมันจะร้อนเร็วกว่า เอ บี นะแต่ว่ามันแรงกว่านะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเพลงเบาๆ ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจจะสั่งประกอบนะครับก็สินค้าราคานี้ก็โอนมัดจำก่อนขึ้นงานนะครับอย่างเงี้ยลูกค้ามัดจำขึ้นงานมา สองพัน บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวของเสร็จผมก็จะรีวิวส่งให้ลูกค้าว่าเครื่องเสร็จแล้วนะลูกค้าก็ส่งที่เหลือได้เลยผมก็จะส่งให้นะครับผมหรือว่า ใครจะเก็บปลายทางมันจะจะต้องบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งมันจะแพงนะครับอย่างตัวนี้ หมื่นแปดพัน ถ้าเก็บปลายทางก็ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อยเป็นเป็นพันนะครับแต่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะสมมุติว่ามัดจำเครื่องไว้ผม สองพัน แล้วนะครับตัวนี้ หมื่นแปดพัน ใช่ไหมก็เหลืออีก หมื่นหกพัน ก็โอนให้ผมแต่ถ้าจะไปปลายทางอาจจะเป็น หมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยครับก็ต้องดูเอาตามยอดนะครับตามความเป็นจริงก็ใครสนใจสั่งประกอบอ๋อลืมบอกไปดูแลรับประกันให้ตลอดชีพนะครับผม Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์สำหรับตัวนี้ สามพัน วัตต์อีกหนึ่งตัวนะ อ่าใครติดตามจะเห็นนะฮะเราทำ สองพันสี่ร้อย อ่าไปแล้ว สามพัน ไปแล้วนะฮะ สี่พัน ไปแล้ว ห้าพัน ไปแล้วนะครับเราประกอบไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่าคลิปเราจะไม่ได้ทำรวมกันหลายๆตัวเพราะว่าตัวนี้เป็นงานสั่งประกอบเราจะประกอบทีละตัวรีวิวให้ทีละตัวทีละเคสทีละท่านนะครับก็ประมาณนี้สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ก็สามารถ add ไลน์ได้แล้วก็ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยทักมาทาง Facebook นะครับ add ไลน์สอบถามทางไลน์ได้หรือจะโทรมาโดยตรงก็ประมาณนี้ใครอยากได้แอมนะครับไปขับเบสแรงๆหรือว่าใครจะอยากได้ แอมธรรมดาก็ได้ไปขับกลางแหลมเราก็จัดให้ได้ไม่เอาบิดเราก็จัดให้ได้ครับก็ตามงบลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนก็จัดกันเข้ามาสำหรับตัวนี้ Storm Sound System สามพัน วัตต์นะครับผมขับเบสข้างละ สองถึงสาม ข้างละสี่ไม่ไหวนะครับเพราะว่า มันจะร้อนเกินนะครับข้างละสี่นะครับให้แค่ข้างละสามพอนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็เร็วๆนี้มีโปรเจกต์จะทำหมื่นวัตต์นะใครอยากเห็นหมื่นวัตต์หรือใครอยากได้หมื่นวัตต์โทรเข้ามาจะจัดโปรให้เป็นพิเศษเลยหมื่นวัตต์ก็หม้อแปลงสองลูกนะครับแล้วก็ท่อเนี่ยฝั่งละห้าสิบคู่ <laughs> ทั้งหมดห้าสิบคู่ก็คือหมื่นวัตต์ต้องใช้ไบโพล่าทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับใช่ไหมหนึ่งร้อยตัวไหม ใช้หนึ่งร้อยคู่ดิไม่ใช่หนึ่งร้อยตัวใช่ไหมคู่ละหนึ่งร้อยวัตต์นะครับพันวัตต์ใช้สิบคู่นะฮะหมื่นวัตต์ใช้ร้อยคู่นะจะใช้ไบโพล่าหมดสองร้อยตัวในเครื่องนะครับใครอยากเห็น หมื่นวัตต์ก็กดใจกันเข้ามาหรือว่าใครจะสั่งสั่งมาเดี๋ยวเราจัดราคาพิเศษให้นะครับสตอมหมื่นวัตต์นะก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับรับประกอบและประกันให้ตลอดชีพนะครับหม้อแปลงระเบิดซิงค์ระเบิดนะครับเราดูแลและรับประกันให้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ